ทักทายครับน้องเนย สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะ วันนี้ขอบคุณน้องเนยกันดีกว่านะฮะ ใกล้เทศกาลแล้วนะฮะ ก็ ขอบคุณนะฮะน้องเนยสำหรับการเข้ามาเป็นเสียงหัวเราะให้กับทีมพลังสดใสที่น้องเนยเอาเข้ามาในทีมในทุกๆวันเนี่ย มันทำให้บรรยากาศในทุกๆวันนะครับ มันไม่อึมครึมนะครับ แล้วก็แค่ได้ยินน้องเนยหัวเราะทุกวันได้เห็นทุกวันอย่างนี้นะฮะ ทุกอย่างมันดูเบาลงนะ พี่แผนคิดว่าทุกคนเป็นแบบนั้นนะฮะ ฟุกเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เสียงหัวเราะของคนหนึ่งนะฮะ อาจเป็นของขวัญจากพระเจ้าให้กับหลายๆหัวใจได้จริงไหมครับ เนยเป็น content creator ที่ไม่ได้สร้างแค่คอนเทนต์นะครับ แต่น้องเนยนะฮะสร้างรอยยิ้มสร้างความสบายใจแล้วก็สร้างบรรยากาศที่ทำให้ทีมนะครับอยากอยู่ตรงนี้นะฮะอารมณ์ดีแบบจริงใจอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอบอุ่นนะครับ แล้วก็บางคนนะครับไม่ได้ทำให้ ต้องบอกว่าบางคนอาจจะทำให้โลกวุ่นวายนะฮะแต่น้องเนยทำให้โลกวุ่นวายน้อยลงนะครับทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นนะฮะอย่างบ้านเราทุกคนเลยนะครับทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับ ทุกคนมี mindset ที่เป็น positive นะฮะพี่แผนเห็น mindset ของน้องเนยที่ชัดมากครับ น้องเนยรู้จักสนุกในเวลาที่ควรสนุกนะฮะแล้วก็บางเวลาที่เครียดๆกันปุ๊บน้องเนยก็หัวเราะมาแล้วทำให้บรรยากาศทุกอย่างครับมันดีขึ้นนะครับพี่แผนมองว่าเฮ้ย เนี่ยแหละคือคนอีกคนหนึ่งที่ควรจะต้องมีอยู่ในทีมนะครับ เวลาน้องเนยทำงานนะครับสิ่งที่พี่แผนเห็นคือน้องเนยโฟกัสในเวลาที่ต้องโฟกัสขยันตั้งใจรับผิดชอบในทุกๆภารกิจที่ได้รับนะฮะ เราจะบอกว่าความสุขนะฮะ ไม่เคยขัดกับความรับผิดชอบถ้าหัวใจเราโตพอนะฮะจริงไหม ทุกอย่างนะฮะถ้าเราทำด้วยความสุขนะฮะมันจะทำให้ตัวของเราเองและทุกๆคนนะครับ มีความสุขแล้วก็สามารถเติบโตได้นะฮะน้องเนยช่วยทีมได้เยอะมากครับแบบไม่ต้องพูดเยอะเลยนะฮะคอย support คอยเติมพลังแล้วก็คอยทำให้ทุกคนเนี่ยไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับการมีน้องเนยอยู่ในทีมนะฮะมันเหมือนกับมีแสงเล็กๆนะฮะที่ไม่เคยดับครับ แสงสว่างนะฮะไม่จำเป็นต้องสว่างที่สุดครับแค่สม่ำเสมอเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับในฐานะพี่คนหนึ่งนะครับพี่แผนอยากอวยพรน้องเนยนะฮะด้วยใจแบบคริสเตียนนะครับพี่แผนขออธิษฐานต่อพระบิดาเจ้านะฮะขอให้พระองค์ทรงปกป้องหัวใจของน้องเนยนะให้ความชื่นชมยินดีจากพระองค์นะฮะอยู่กับน้องเนยในทุกฤดูกาลของชีวิตนะครับ ความชื่นชมยินดีในพระองค์นะฮะ ต้องบอกว่าขอให้เป็นพระองค์นะช่วยเป็นพลังเป็นกำลังให้กับ น้องเนยนะฮะขอให้เส้นทางครีเอเตอร์ของน้องเนยเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่ทรงพลังที่ดีนะฮะขอให้ พรของพระบิดาเจ้าช่วยประทานพรดีๆให้กับ น้องป๊อปนะครับเอ้ยน้องเนยนะฮะแล้วก็พรนี้ได้ถูกใช้เพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้คนต่อไปของน้องเนยนะฮะและขอให้น้องเนยเป็นพรให้กับทุกคนที่ น้องเนยเนี่ยได้ไปอยู่นะครับเอ้ยต้องบอกว่าขอให้เนยเป็นพระพรให้กับทุกคนทุกที่เนี่ยที่น้องเนยได้ไปอยู่กับเขานะครับในหลังจากนี้เนาะ เมื่อเราเนี่ย ได้ประทานสิ่งดีๆได้มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยความรักนะฮะพระเจ้าจะอยู่กับน้องเนยครับ พี่แผนดีใจมากนะครับที่ได้รู้จักน้องเนยและหวังเสมอว่าไม่ว่าโลกนะฮะจะพาน้องเนยไปที่ไหน ขอให้น้องเนยนะครับ เป็นรอยยิ้มเป็นความสดใสให้กับเขานะฮะขอให้น้องเนยหัวเราะได้ดังแบบ ทุกๆวันเนี้ยในทุกๆวันนะฮะและทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเฮ้ย มีน้องเนยอยู่แล้วชีวิตมันดีขึ้นจริงๆลุยครับ